หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ข้าวเหนียว ไก่ห่อนะนครน่านนะ ไก่เครื่องใน 20 บาทร้านนี้ 20 บาทนะป่วน
20 บาทครับถูกมากครับ
ทุกอย่าง 20 บาทนะ
ให้กันแบบจุก
ให้กันแบบจุกๆนะเดี๋ยวไปดูในร้านว่าจุกแค่ไหนนะ สวัสดีพ่อค้าก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่นะ
ขอบคุณมากครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูตักก่อนนะ
ครับผม
แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้มีอะไรมั่งอะครับ
ขอบคุณครับมีเนื้อไก่ตับไก่กึ๋นไก่หัวใจไก่แล้วก็หมูกระจกครับผม
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย ทุกอย่าง20 บาท
ครับผมรวมได้ครับผม20 บาทครับผม
20 บาทก็รวมได้
ครับผม อิ่มๆไปเลยครับพี่
ฮะ
อิ่มๆไปเลยครับ
จุกๆเลยนะ
<laughs> ครับผม
นี่นะนี่กำลังทอดใหม่นะ
ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูหลังร้านแป๊บหนึ่ง
เอาด้านหลัง20 บาทจ้ารวมได้นะจ้า
สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวดูอันนี้ทอดอะไรอยู่ครับ
นี่ทอด
กึ๋นเนาะ ใช้กึ๋นวันกี่โลครับ
วันหนึ่ง20 โลครับ
ไก่อะครับ
ไก่วันหนึ่งก็ประมาณ30-40 โลครับ
30-40 โล
20 บาทครับ
ทั้งร้านรวมกันเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งร้านรวมกันกึ๋นไก่ตับอะไรเนี่ยทั้งหมดใช้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ120 โลครับ
120 โล นี่นะ ไม่ธรรมดานะครับ นี่มันเป็นฟองมองไม่เห็นนะ นี่เดี๋ยวไปดูห่อเดี๋ยวไปดูห่อ
ของเฮียอะไรดีครับ ตับกับหมูครับ ตับกับหมูนะครับผม ตับกับหมูหนึ่งห่อจ้า30 บาทจ้ะ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
โหนี่มีข้าวเหนียวด้วย20บาทแบบ
ครับผม 20 บาทครับผม
จุกๆกันไปเลยอ่ะ
ตับกับหมู หนึ่งห่อนะครับครับผม
ว่าอะไรนะคะ
นะห่อกันไม่ทันเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ข้าวหมูสองห่อค่ะ
เอาอะไรนะครับ
เอาหมูสองห่อค่ะ
หมูสองห่อนะครับ
ใช่ค่ะหมูข้าวเหนียวสองห่อค่ะ เจ๊เอาข้าวเหนียวเปล่าเหรอคะ
ขอบคุณครับข้าวเหนียวหมูใช่ไหมครับสองห่อ
ใช่ค่ะสองห่อค่ะ
พ่อค้าขายวันไหนบ้างครับที่นี่
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันเลยนะครับ
ครับผม
เปิดกี่โมงครับร้าน
ประมาณบ่าย 2ครับผม
บ่าย 2 โมงนะครับ
ครับผมบ่าย 2 โมงก็เปิดครับ
ถึงกี่โมงครับ
ประมาณทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มครับผม
ทุ่มกว่า2 ทุ่มก็หมดแล้ว
ครับผม
นี่นะ120 โลนะ
ขอบคุณนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยครับเริ่มต้นที่20ครับผม
นี่ เลือกได้ตามสบายแล้วนะ20 บาทก็อิ่มแล้วนะ
20 บาทจ้ารวมได้นะจ้า
เอาเท่าไหร่ดีคะหมูอย่างเดียว
ไปดูบรรยากาศลูกค้านี่หน้าร้านนะ
ครับผม
เฉพาะกับ30ครับเอาอันนี้กับหมู
เอาเป็นกลับนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม
เมื่อก่อนนี้ทอด2คนเลยครับ
ทอดคนเดียวเมื่อก่อนผมทอดคนเดียวเพิ่งให้ลูกน้องมา
อ๋อนี่นะ
ไม่ทัน ก็เลยให้คนมาช่วย
จนต้องใช้ตัวช่วยนะ
ครับผม
ของพี่ค่ะเอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอาครับเอาไก่กับหมู30ครับ
ไก่กับหมู
ขอบคุณครับ
อ๋อ
20 บาทจ้าเลือกดูก่อนจ้า
ลูกค้าเลือกแบบไม่ใส่ข้าวเหนียวก็ได้เหรอ
แล้วแต่ลูกค้าครับเริ่มต้นที่20ที่ร้านเรา
อ๋อ
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
เท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ครับผม
พี่เอาอะไรดีคะ
ให้หมู
ข้าวเหนียวสับนะ
ครับของพี่เขาใส่ไหร่30 บาท
ได้30
นี่ขายดิบขายดีเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอานี่ห่อหนึ่งดีกว่าแยก
ครับผมเอาหมูอีกหนึ่งห่อนะครับ เอาข้าวด้วยไหมแยกข้าวเหนียว รวมกันเลยนะ
ในค่ะห่อหนึ่งค่ะ
ครับผมสักครู่นะครับ
ข้าวเหนียวใช้วันเยอะไหมครับพ่อค้า
ข้าวเหนียววันละกระสอบครึ่งครับ
กระสอบครึ่ง
ครับผม
เอาแล้วไง
พี่แยกข้าวเหนียวใช่ไหมนี่
ไม่แยกใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
ข้าวเหนียววันละกระสอบครึ่งนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ หมูเห็ดเป็ดไก่นี่120 โลเลยนะ
ครับ ขอเอาอะไรนะครับของเจ๊ ไก่กับตับจ้ะ ขอบคุณครับ กี่ห่อครับห่อเดียวนะ เอาอะไรครับเนี่ย สั่งได้เลยครับ
ไก่กระตับครับห่อนะครับ
ไก่กับตับจ้า ขอบคุณนะครับ
นี่มาถ่ายแล้วเดี๋ยวเราต้องซื้อไปลองนะครับเดี๋ยวเอา
ครับ
ทั้งหมดมีกี่อย่าง
มี5อย่างครับผม
5 อย่างเดี๋ยวพี่เอาอย่างละห่อ
ขอบคุณครับ ก็ได้ครับผม
เดี๋ยวต้องเอาไปลองนะ
เอาไก่นะครับ1ห่อนะครับ
ห่อเดียวค่ะ
ครับผม
อะไรดีคะไก่ตับค่ะ
ไก่ตับนะครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่าอร่อยจริงอร่อยเวอร์อร่อยเวอร์วังแค่ไหนนะ
เอาไก่ครับ
ครับผม
นี่ตักไม่หยุดจริงๆข้าววันละกระสอบครึ่ง
ไก่นะครับครับเนื้อไก่จ้ะ ขอบคุณครับ
ขอ20ค่ะรวมได้นะคะ
ขอบคุณครับ ตักให้เลยเนาะอย่างละห่อเนาะ
ครับครับ
ครับผม
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นตับไก่ครับผมกึ๋นไก่หัวใจไก่
ถึงไก่หัวใจไก่นะ
แล้วก็หมูกระจกครับผม
หมูกระจกนะครับนี่นะเดี๋ยววันนี้เราไปลองทุกอย่างเลยนะมาแล้วนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
นี่ลูกค้าบอกห่อเดียวไม่อยู่นะขอสองนะ
ครับผม
นี่
ข้างในกับไก่จ้ะ
คุณนายบอก
ข้างในกับไก่ข้างในกึ่นกับไก่ ของพี่อะไรครับ
ขายวันกี่ชั่วโมงอะครับ
ตั้งแต่บ่าย 2ถึงประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับ
ไป2 ทุ่ม2 ทุ่มอ๋อ
ขอบคุณครับ เนื้อไก่จ้ะ
นี่นะรอไม่นานนะ
เอาอะไรดีครับ ของเจ๊อะไรครับ ไก่ตับนะจ๊ะครับ
นี่ตักกันไม่หยุดเลย
2 ห่อนะครับ ไม่เอาข้าวเหนียว ได้ครับผม ไก่อย่างเดียวไม่เอาข้าวเหนียว1ห่อ ได้ครับผม
เอาไก่กับเครื่องใน
ครับผม
เดี๋ยวข้าวเหนียวให้นะ
ครับผมไก่กับเครื่องในใช่ไหม
นี่หมดถังไปแล้วนี่เพิ่มข้าวเหนียวแล้ว โอ้โหนี่นะมาแล้วนะ เดี๋ยวเปิดฝาดูหน่อยนี่เต็มกระติกเลยนะ
เอาว่าอะไรไก่ไก่กับเครื่องใน
ไก่ข้างใน
ด้านหลังผมไก่อย่างเดียวนะ
ครับผมแป๊บนึงนะครับต่อคนนี้เดี๋ยวสั่งให้
นะพิกัดร้านนะตลาด บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะ หรือมาไม่ถูกโทรถามทางเลยนะที่ร้านมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับผม
ไม่เห็นเบอร์โทรเลย
ไม่ได้ติดไว้
<laughs> อ๋อเบอร์อะไรครับบอกเลยครับ
084ครับผม911 5579ครับผมโทรมาได้ก่อนได้ครับผม
ครับผม ครับผม
ยังไง
ครับผม4 ห่อนะครับ ครับผมไก่ไม่เอาข้าวเหนียว
อุ้ยแถวยาวแถวยาวเลยนะ
ครับ เอาอะไรจ๊ะ
เอา หมูไก่ตับ25ค่ะ เท่าไหร่
20ครับ ครับ
น้ำ
ไม่ใช่หรอกบางยิดจันกว่าลุกขึ้นหมายมวนตีเตบอก ขอบคุณครับอะไรดีครับ
ข้างหน้าก็ตักไม่หยุดนะข้างหลังก็ทอดไม่หยุดเหมือนกัน
อันนี้เอาข้าวเหนียวไหม
เรื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นหมูกระจกค่ะ
หมูกระจกนะครับ 40 บาทเดี๋ยวดูจุกแค่ไหน นี่ หน้าไม้หลังไม้ได้แบบนี้หมดนะครับ
เอาไก่กับตับ30ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีกหน่อยหนึง
ทำมา
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
ละ30 บาท
30 บาท
สั่งพิเศษได้ครับผม
นี่30 บาทเยอะขนาดนี้นะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ได้กำไรไหมแม่ค้า
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย <laughs> พ่อค้าบอกได้นิดหน่อยนะ
เอากำไรนิดหน่อยพอครับผมเศรษฐกิจอย่างนี้
อาศัยขายเยอะเอาเนาะพ่อค้าเนาะ
ครับผมสี่
นี่นะ มีเงิน20 บาทมาก็อิ่มได้แล้วนะครับ
ตับสองไก่หนึ่ง
นี่ถ่ายแบบไม่ต้องตัดต่อนะเทสเดียวจบกันเลยนะครับ ขายดีจริงๆ
ขอบคุณนะครับอะไรครับ ข้าวเหนียวเปล่า2
แล้วก็นี่
หมูกระจก
หมูกระจกเปล่าเลย
เท่าไหร่ดีครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้น20เท่าไหร่ก็ได้เลยครับ
40
ได้ครับผม ครับผมรวมกันนะครับอย่างละห่อ ได้ครับผมคู่นะครับ
ขอถ้าลูกค้าเอาแบบข้าวเหนียวแยกเราก็ให้ใช่ไหม
ได้ครับผมตามใจลูกค้าเลยครับ
จะเอาอะไรแยกไปก็ได้นะครับ
40ครับสองห่อเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็น60 บาท
60ครับผม ขอบคุณนะครับ อย่างละห่อจ้ะ ครับผม
รับโอนด้วยนะครับ
ของเฮียอะไรดีครับ ไก่สองนะจ๊ะ ครับผม
อันนี้ที่ร้านขายมานานยังครับ
เอาอย่างนั้น
ที่ร้านขาย
มาประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่เอาอะไรนะ
ไก่
สองห่อ
สองห่อแล้วก็
หมูกับเข็น
หมูกึ๋นหนึ่งห่อ ครับผมได้ครับ สักครู่นะครับ
นะสำหรับคลิปนี้นะถ้าติดลิขสิทธิ์ยังไงก็จะมีเสียงเพลงเข้าไปกบหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเปิดเพลงนะ
หมูกับ หมูกับตับไม่เอาข้าวเท่าไหร่ดีครับ40นะครับได้ครับผม หมูตับ40ไม่เอาข้าวนะจ๊ะ อันนี้3ห่อของพี่เนาะ อ๋อ40 บาทไปเลยจ้าขอบคุณครับ รับอะไรครับเฮีย ขอบคุณครับไก่ล้วน4นะครับ ไก่ตับ1เอาไก่ตับ1ก่อนเลยเดี๋ยวงง
ตับหนึ่ง
นะพี่หนุ่มมายืนถ่ายนี่ยังตักกันไม่หยุดเลยนะ
ตับหนึ่งนะ
ครับผม
แล้วก็เอารวมสาม รวมสามนี่ไม่เอาหมูนะเอาแต่ไก่อย่างเดียวนะ ตับแล้วเครื่องในนะ
ครับผม
สามห่อนะ
ตับหนึ่งแล้วก็รวม3เป็น4ห่อนะครับ ครับผม ผมเนี่ย
สี่ห่อเหรอ ตอนนี้
รอเนี่ย ได้แล้วครับเนี่ย
มีอะไรไหมคะ
ขอบคุณครับไข่ทอนด้วยครับพี่
ตั้งทอนครับ
4ห่ออ่ะ
ไก่เนี่ยสี่ตับ
ไก่4ตับหนึ่งเป็น5ห่ออาจจะตังคือมาตักไก่อีกทีตับอีก1ห่อ
นี่มีผิดพลาดทางเทคนิคนะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เพิ่มอีกหนึ่งนะ
ขอบคุณครับของเฮีย อันนี้เป็นกลืนไก่ครับผมตับไก่เนื้อไก่แล้วก็หมูกระจกครับผม รวมได้นะครับรวมได้ทุกอย่างเอารวม3อย่างนะครับผม
เอา4ห่อ
ได้ครับผม อะไรป๋า
เอา3ห่อเลยพี่
ครับผม เอาอะไรจ้ะ4ห่อ แป๊บหนึ่งผมกลัวลืม <laughs> สั่งเยอะไหมครับ ได้ครับอย่างเดียว ครับผม400 3ห่อเนาะเนี่ย
พี่อะไรนะ
ขอบคุณครับ รวม2ห่อจ้ะ
เฮ้ยหมูไม่เอา
ไม่เอาหมูใช่ไหม
อิสลาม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 
รวม3อย่างไง
แถม
แถมก็ไม่เอา
ให้ฟรีก็ไม่เอา
ให้ฟรีก็ไม่เอา
ของพี่ก่อนหน้านั้น
ของเมื่อกี้เขาสั่ง ขอบคุณครับตับ1ห่อรวม3ครับผมสักครู่นะครับ ห่อละ20 บาทนะพี่
แล้วก็รวมอะไรนะ
รวม3อย่าง รวมไก่
20ก็อิ่มได้นะครับ
ไม่เอาหมู
ไม่ได้
ห่อหนึ่งอีกห่อหนึ่ง
โหตักไม่หยุด ตักไม่หยุดจริงๆนะ ร้านนี้นะพี่ป่วนนะพี่ป่วนพามาไหนดูพี่ป่วน นี่พี่ป่วนของเรานะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงร้านนี้เด็ดเหรอ
วันนี้ก็เรียกว่ามาแกล้งหนุ่มเมืองชล
ทำไมอ่ะ
คือแขนคุณไม่มีวันได้ยกลงแน่นอนเพราะ
ใช่ไหม
ลูกค้าเข้าตลอดเวลา
ใช่ไหม
ไม่หยุดๆนะคุณไม่มีวันได้พักแขนคุณหรอกบอกให้
ตักไม่หยุดจริง ใช่ไหม
คุณถือกล้องตลอดเวลาร้าน
ใช่ไหมแต่ก็เพลินนะ
เพลินครับ
เพลินเพลินโอเคเดี๋ยวไปดูต่อนะ นี่นะ
ขอบคุณครับเอาอะไรครับพี่ ไก่กับหมู แล้วก็ตับหนึ่งห่อ ครับผม ครับผม
ตักไม่หยุดจริงๆนะ
ตับ
สั่งที่ห้าห่อละตับ
ตับ5 ห่อ ขอบคุณครับ ข้าวเหนียวครับเอาอะไรนะครับ ตับอย่างเดียวหนึ่งห่อจ้ะ ข้าวเหนียวตับเนี่ย
ตับของพี่เขายังแบบแล้ว ห้าห่อ
เดี๋ยวก็ตักได้เลย ครับผม เดี๋ยวรับนะเอาอะไรพี่
ไก่สองห่อ
ไก่สองสักครู่นะครับ
นี่ขายดีจริงนะร้านนี้นะ
เอาตักก่อน
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณมากนะครับพ่อค้า
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ
ครับผม